เหล่าประชากรเหมียวเหมียวทั้งหลายยินดีต้อนรับวันนี้ หาสีมงคลประจำสัปดาห์ ตึ๊ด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  random อ่ะ สีเหลือง ว้าว เอา ให้เล่นด่าน อืมดัตทูแน่เลย อือหือ ดัตทูของแท้เลยทุกคนเอ้ย มาครับโอ้ยด่านอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยลงไม่เคยเล่น โอ้ยเราก็จะไปโผล่ไปให้เขาได้ยิงทำไมล่ะ อันแน่ โอ้ยโอ้ยจังหวะตะกี้ไม่ได้บอกเป้าเข้าหัวเต็มเต็มบอกแล้วโชคมันมา ว่าเขาโผล่มาแล้ว อู้อู้หูยก็เกินไปบางทีบอกแล้วโชคมันมา คนอื่นได้เสียงเท้าได้ยินเสียงเท้า โอเคออก เออจะเบากันเองเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ตะกี้สามชาเหรอเดี๋ยว อืมโอ้ย เฮ้ยมือ มืออยู่ โอ้ โอ้ย สะดุ้งเลย โอ้ย บักขาม โอ้ย อืมอืมมาสิมา อืมโดนหัวเต็มๆอีหนู มีระยะสิ อยู่เอมันเหงานะครับ เอานะอย่าเก่งนะพร้อมยิง ผมพร้อมเขาพร้อมเปล่าอืมผมว่าเขาพร้อม อืมนี่เน้นๆบอกแล้ว บอกแล้วบอกแล้ว ผมว่าเขาพร้อม แต่อย่างน้อยผมก็ขึ้นหน้าปก เอ็ม วี พี แล้วกัน ถึงคุณจะหล่อปิดท้ายได้แต่ผมก็ยังหล่อปิดท้ายตอน พูดอะไรไม่รู้เรื่อง เฮ้ยทุกคนมีที่กู้ประหยัดตังค์แม่ง รู้สึกมือเรามันไม่ไปแล้วเราก็ใช้ระบบไหล ขยับไปตู้คีบเลย ชื่อมีเอ ผมบอกเลยสัมผัสได้ โอ้ยโอ้ยสัมผัสได้จริงแต่ผมมองไม่เห็น สิ่งที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ เอ้ยลืมเดิน อืมอืมมา เอาสิ ดักใกล้ อืมโอ้โหไม่ตายได้ยังไง ผมว่าเขาพร้อม ดึง โดดเป็นมาริโอ ดึงดึงดึงเฮ้ย เร็วเร็วมาเร็วมากมาเร็วมาก เอ้ยเต็มหัวดิ มามาลูกซองระยะไกลเต็มหัวเออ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 กูก็ไปดูกับเขาเนาะ เออเหอไฟปะโถ เอ้ยโผล่มายิง ผมนำนะฮะผมนำทุกคนตามมาเลยฮะ เอ้า ขนาดนั่งยิงแบบเน้นๆไม่ยอมตายฮัลโหล เอ้ย เสียงมันตุ้มตาม ปุ้มปุ้มปั๊มปั๊มอยู่ข้างหลังโอ้ยมองไม่เห็น อือหือดัก อ้าวชิบหายแล้วเวลาจะหมด เขาก็หนีเราก็หนีเดี๋ยวไม่ทันนะเนี่ย ใจเย็นเพื่อน ลูกรักใจเย็นเออ เหลือเหลือสองเออกอดตัวเลย เออเอ้ยน่ากลัวไม่เอาไม่อยากจับไม่อยากยุ่ง เอ้า ไม่มีใครเก็บสักคนเลยอะโอ้โห ผมเกินใกล้ขอบ ระยะนิดนึง เอ้ย เอ้ยพลาด โอ้โหมือไม่ไปเว้ยมือ นี่ มือไม่ยอมขยับ รอบสุดท้ายขอสวยๆนะครับ จบแบบง่ายๆฟินๆสบายๆ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โอ้โหย โอเคจบ ผม อดเล่นรอบสุดท้ายทุกคนเอ้ย แต่อย่างน้อยก็ชนะครับ แม้จะเสียดายแต่ก็ไม่แย่